สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สวัสดีชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านด้วยนะ กลับมาพบกับอาจารย์แนตตี้จี้จุดดวงเช่นเคยในรอบนี้ก็มาพยากรณ์ดวงชะตา ประจำครึ่งเดือนแรกกันเลยของเดือนพฤศจิกายน ระหว่างวันที่ 1 จนถึงวันที่ 15 ของชาวลัคนาราศีมังกรกันหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มกราคม จนถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ ขอให้ทุกท่านนะคะเข้ามารับชมรับฟังไว้เป็นเพียงแนวทางในการวางแผนชีวิตเป็นเหมือนเข็มทิศนำทางให้กับชีวิตของท่านรับรองว่าท่านจะได้รับประโยชน์จากการได้ฟังแน่นอนนะคะและอาจารย์ต้องขอขอบคุณจริงๆทุกกำลังใจของชาวลัคนาราศีมังกรที่มีให้กันเสมอมาเลยทุกคลิปเลยนะคะก็ขอขอบคุณจริงๆนะชาวลัคนาราศีมังกรในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้จะมุ่งมั่นกับเรื่องของการเงินการหารายได้และเรื่องของการงานเป็นหลักใหญ่สภาวะจิตสภาวะใจของชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยนับว่าดีขึ้นมากด้วยท่านจะกลับมาเป็นตัวของตัวเองมีความรอบคอบในสิ่งที่คิดสิ่งที่ทำและดูเหมือนการวางแผนของท่านค่อนข้างดีด้วยประกอบกับดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีมังกรคือดาวพระเสาร์นั่นเองได้โคจรทับจุดเกิดของท่านที่ภพตนุตนุแปลว่าตัวตนของชาวลัคนาราศีมังกรเมื่อดาวประจำตัวของท่านเข้มแข็งแบบนี้ทำให้ดวงชะตาของท่านก็จะเข้มแข็งตามไปด้วยเรียกว่าหากเจออิทธิพลทางด้านร้ายๆเจอปัญหาอุปสรรคทั้งหลายศัตรูทั้งหลายท่านจะสามารถฟันฝ่าไปได้ค่อนข้างดีและประสบความสำเร็จด้วยนอกจากนั้นแล้วไหวพริบปฏิภาณความคิดของท่านก็จะค่อนข้างดีขึ้นท่านจะรู้เท่าทันสถานการณ์ต่างๆได้ค่อนข้างดีประเมินเหตุการณ์ประเมินสถานการณ์ต่างๆได้ค่อนข้างแม่นยำการพูดการเจรจาก็ถือว่าได้เปรียบด้วยในช่วงนี้ระยะนี้เป็นระยะที่ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยฟ้าเปิดทางให้ท่านอยู่นะคะก็ขอให้ท่านมุ่งมั่นตั้งใจเดินหน้าอย่ามัวชักช้านะหรืออย่าเอาเรื่องเดิมๆเก่าๆนะคะที่เป็นความทุกข์ทั้งหลายแหล่ที่มันผ่านไปแล้วเนี่ยแก้ไขไม่ได้แล้วมาบั่นทอนพลังงานใจของท่านมาบั่นทอนพลังกายของท่านเพราะฉะนั้นเรื่องเดิมๆเก่าๆที่ผ่านไปแล้วโยนทิ้งมันไปนะคะแต่สำหรับบางท่านระยะนี้นะดูเหมือนความขยันจะลดน้อยลงอาจารย์ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรนะรีบชาร์จพลังกายพลังใจให้มากกลับมาขยันให้เป็น2เท่าเมื่อดวงชะตาเข้าข้างท่านแบบนี้ ท่านต้องยิ่งขยันให้มากอย่ามัวแต่ละเลยนะคะอย่ามัวแต่ทำอะไรชักช้าเนี่ยจะไม่ทันการนะและอย่าย้ำคิดย้ำทำมากเกินไปเพราะอาจารย์ดูแล้วเนี่ยในช่วงนี้ท่านจะมีความคิดเป็นของตัวเองค่อนข้างดีตัดสินใจด้วยตัวเองค่อนข้างดีและวางแผนดีด้วยสำหรับเรื่องที่อาจารย์ต้องเตือนคือในช่วงนี้ด้านคำพูดการเจรจาท่านยังคงต้องระวังตัวอยู่นะคะบางท่านก็มีความเหนื่อยใจ หรือหนักใจกับบริวารของท่านบริวารคือคนรอบข้างที่ท่านเคยดูแลเขาอะไม่ว่าจะเป็นลูกจ้างลูกน้องบุตรหลานบริวารคนอายุอ่อนกว่าวัยที่ท่านต้องคอยดูแล take care หรือว่าอยู่ในปกครองของท่าน หรือคนที่ท่านเคารพนับถือนะคะคนที่คุ้นเคยหรือญาติพี่น้องเรื่องในครอบครัวเนี่ยจะมีปัญหาอึดอัดใจอยู่บ้างนะก็ขอให้ท่านรับมือให้ดีก็แล้วกันทางด้านการเงินในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้สภาวะทางด้านการเงินรายได้ของชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยถือว่ายังคงได้หยิบจับเงินอยู่เนื่องจากดาวการเงินของท่านคือดาวพระราหูนะคะโคจรได้ตำแหน่งที่ดีอยู่ในภพพันธุเรียกว่าได้ตำแหน่งเกณฑ์อัมพุจตุรเกณฑ์ด้วยนะคะทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรจะมีความขยันในการหาเงินมาได้จากความรู้ความสามารถของท่านไม่ใช่อยู่ดีๆแล้วเงินจะมานะคะจะเกิดจากการที่ท่านได้ลงมือทำลงมือหาวางแผนแล้วเงินจะมาค่อนข้างง่ายและดูแล้วเนี่ยท่านจะบริหารจัดการในเรื่องของการเงินค่อนข้างดีด้วยบางท่านอาจจะได้จับเงินก้อนจากเรื่องเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ด้วยบ้านรถที่ดินเช่นบางคนขายบ้านได้ขายรถขายที่ดินได้หรือเป็นนายหน้าเกี่ยวกับเรื่องของพวกนี้ด้วยนะคะหรืออาจจะได้รับสิ่งดีๆจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุ้นเคยเนี่ยหยิบยื่นโอกาสดีๆมาให้กับท่านด้วยนะคะหรือบางท่านก็ได้เงินจากการให้เช่าเช่นให้เช่าอพาร์ตเมนต์เช่าคอนโดเช่าที่ดินเช่ารถเช่าเกี่ยวกับทรัพย์สินใหญ่ๆด้วยนะแต่ต้องบอกก่อนว่าการเงินรายได้ที่จะมาในช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์ล่าช้าทุกสายอาชีพเลยนะหรือต้องรอคอยนิดนึงอาจจะไม่ทันใจท่านหน่อยนึงยกเว้นที่ท่านที่ได้เงินเดือนประจำอันนี้ไม่เกี่ยวนะแต่ท่านที่ต้องทำงานกิจการส่วนตัวหรือว่าต้องหาเงินหาทองเนี่ยเรื่องของการเงินทั้งหลายมันจะล่าช้านิดนึงแต่ได้แน่นอนเพราะฉะนั้นนะท่านใดที่มีอาชีพต้องหมุนเงินนะท่านต้องมีเงินทุนสำรองจ่ายไว้ด้วยไม่เช่นนั้นเนี่ยมันจะชักหน้าไม่ถึงหลักและจะวุ่นวายมากนะเงินจะขาดมือเพราะฉะนั้นอาจารย์เตือนแล้วถ้าคุณสามารถที่จะ มีเงินสำรองเนี่ยปัญหาก็จะไม่เกิดแน่นอน ในวันที่ 9 พฤศจิกายนดาวพระพุธจะโคจรเข้าภพลาภะภพลาภะเนี่ยเป็นภพที่เกี่ยวกับความสำเร็จนะคะ ความมีโชคลาภะคือโชคลาภลาภนั่นเอง ของชาวลัคนาราศีมังกรทำให้ระยะนี้ ชาวลัคนาราศีมังกรจะมีโชคจากต่างถิ่นแดนไกล ท่านที่ทำอาชีพนะคะ เกี่ยวกับการค้าขายต่างถิ่นนำเข้าส่งออก หรือมีการส่งของ Delivery ไปตามจังหวัดต่างๆเนี่ยหรือมีลูกค้าจากต่างจังหวัดมาซื้อของของท่านแบบนี้ถือว่าใช่ จะทำให้ท่านมีรายได้เข้ามาเพิ่มมากขึ้น ระยะนี้เป็นระยะที่การพูดคุยต่อรองเจรจา นับว่าได้เปรียบค่อนข้างสูงด้วย แต่ต้องพูดด้วย อารมณ์ที่แบบว่าอ่อนน้อมถ่อมตนนะ ไม่ใช่พูดแบบขวานผ่าซากนะ มันก็จะไม่ดีนะ ท่านใดที่จะทำเรื่องกู้หนี้ยืมสินสินเชื่อไฟแนนซ์ในช่วงนี้ก็สามารถจะทำได้เลยนะ จะมีเกณฑ์ผ่านด้วยนะคะ หรือบางท่านก็ได้รับการชดใช้หนี้จากลูกหนี้นะ ที่หายหน้าหายตาไปเลยก็ลองทวงถามดูนะคะ เรื่องติดขัดเกี่ยวกับเรื่องของการเงินต่างๆ ก็ดูจะคลี่คลายไปในทางที่ดี แล้วแต่ดวงเดิมของแต่ละท่านด้วยนะสำหรับในเรื่องของค่าใช้จ่าย ชาวลัคนาราศีมังกร อาจจะมีค่าใช้จ่ายไปกับเรื่องของบริวารนะ บุตรหลานบริวารลูกจ้างลูกน้องญาติพี่น้องด้วยนะคะ อาจจะมาหยิบยืมเงินของท่าน หรือมีค่าใช้จ่ายภายในครอบครัว หรือมีค่าใช้จ่ายที่เราไม่ค่อยจะเต็มใจจ่ายนักสักเท่าไหร่นะคะ บางท่านก็อาจจะมีค่าผ่อนชำระหนี้สินต่างๆด้วย บางท่านก็ใช้เงินไปกับเรื่องของการซ่อมแซมต่อเติมบ้านที่อยู่อาศัยหรือสำนักงานของท่าน หรือเรื่องของยวดยานพาหนะด้วยนะคะ หรือเรื่องของการงานที่อาจจะมีการผิดพลาดเกิดขึ้นมีความเสียหายเกิดขึ้นทำให้ท่านต้องเสียเงินอะไรแบบนี้ด้วยนะคำพยากรณ์ที่อาจารย์ให้ไว้ทั้งหมดนี้จะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น หากท่านได้ผูกดวงชะตาวางลัคนาตามระบบโหราศาสตร์ไทยโดยใช้วันเกิดเดือนเกิดปีเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดด้วยนะคะ แล้วได้ลัคนาสถิตราศีมังกรเนี่ยก็จะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะ ในวันที่ 14 พฤศจิกายนดาวพระศุกร์จะโคจรเข้าภพลาภะทับกับดาวพระพุธได้คู่อสีติธาตุน้ำด้วย ส่งเสริมให้ชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยจะยิ่งมีโชคมีความสำเร็จมีวาสนาเข้ามาในชีวิต สิ่งที่คิดสิ่งที่ทำสิ่งที่ลงทุนไปจะเริ่มมีกำไรกลับมาให้ท่านด้วยนะคะ ระยะนี้เป็นระยะที่เหมาะกับการหารายได้ จากงานตัวแทน รับงานคนอื่นมาทำหรือซื้อของมาขายรับของมาขาย หรือธุรกิจที่เราไปรับจ้าง งานบริการนะคะ หรือเป็นพวกงานที่กินเปอร์เซ็นต์น่ะ บางท่านระยะนี้ได้ค่าคอมมิชชั่น หรือได้เงินพิเศษนอกเหนือจากรายได้ประจำเข้ามาเพิ่มเติมอีกด้วย การลงทุนพอทำได้ แต่อย่าลงทุนใหญ่หรือลงทุนเกินตัวมากเกินไป ส่วนเรื่องเอกสารสัญญาเกี่ยวกับเรื่องของเช็คต่างๆ พวกนี้เกี่ยวกับการเงินคุณก็ต้องดูให้ดีนะคะ ระวังจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการที่มันเช็คไม่ผ่านหรือมีปัญหาเกี่ยวกับเอกสารด้วยนะ ตรงจุดนี้ต้องรอบคอบนิดนึงนะ ทางด้านการงานในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ชาวลัคนาราศีมังกรจะมีความก้าวหน้าและมั่นคงในเรื่องของการงานมาก งานที่เข้ามาในช่วงนี้อาจจะเป็นโครงการโปรเจกต์ใหม่ๆ หรือเป็นงานชิ้นใหม่ให้ท่านได้รับผิดชอบด้วย แต่อาจจะเป็นงานที่ต้องทำกันร่วมกับคนอื่น หรือทำกันเป็นทีมนะ หรือผู้ใหญ่อาจจะมอบหมายงานสำคัญให้กับท่านมารับผิดชอบ หรือได้ทำงานร่วมกับคนใหญ่คนโตหรือเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ในเรื่องของการงานนั้นท่านยังคงได้รับการส่งเสริมเกื้อกูลดีอยู่นะคะ และท่านจะได้รับผลตอบแทนในสิ่งที่ท่านได้ลงมือทำลงแรงลงทุนทำไปอีกด้วย ทางด้านพ่อค้าแม่ค้าหรืองานทางด้านการค้าการขายเนี่ยยังคงคึกคักดีอยู่ แต่สิ่งที่ชาวลัคนาราศีมังกรต้องระวังคือ บริวารลูกจ้างลูกน้องของท่านเนี่ยอาจจะมาสร้างความเดือดร้อนวุ่นวายกับท่านต้องคอยแก้ไขปัญหาด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านต้องคอยรับมือให้ดีนะคะ สั่งงานให้ตรงนะคะ และมีการทวนคำสั่งอีกรอบหนึ่งระวังบริวารของท่านจะทำงานผิดพลาดนะ ทางด้านเอกสารสัญญาต่างๆ ท่านต้องใช้ความรอบคอบ ระวังในเรื่องของการปลอมแปลงเอกสารหรือเอกสารที่เป็นสัญญาเนี่ยไม่เป็นไปตามข้อตกลงที่กำหนด เพราะฉะนั้นท่านต้องอ่านข้อตกลงให้ดีก่อนจะเซ็นอะไรด้วยนะ ทางด้านสุขภาพชาวลัคนาราศีมังกร อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเป็นความดันหากใครเป็นความดันเนี่ยอาจจะมีภาวะหน้ามืดเป็นความดันได้นะคะ หรือสุขภาพทางช่องท้องระบบขับถ่าย และที่ต้องระวังคือภูมิแพ้อากาศนะคะ หรือภัยทางอากาศด้วย อาจจะมีสภาวะสายตาพร่ามัวสำหรับท่านใดที่ทำงานหน้าคอมหรือหน้าจอมือถือเยอะๆเนี่ยจะต้องระวังเรื่องสายตาด้วยนะ หรือขับรถเวลากลางคืนอาจจะตาพร่าตามัวตาเหนื่อยล้าด้วย เพราะฉะนั้นควรหาวิตามินเสริมด้วยนะ ทางด้านความรักนะ คนโสดจะพบรักกันเพราะเรื่องของการงานเป็นเหตุ ดูแล้วก็พัฒนาไปในทางที่ดี แต่อาจจะเป็นคนที่มีลักษณะเป็นคนตรงๆ ทำอะไรเร็วๆไม่ช้านะคะ เป็นคนชัดเจนแล้วดุด้วย สำหรับคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วเนี่ยยังคงรักกันดีอยู่ส่งเสริมซึ่งกันและกันท่านอาจจะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตครอบครัวและเป็นสิ่งที่ดีด้วยบางท่านได้บุตรบริวารเพิ่มเข้ามาด้วยนะคะอาจารย์ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรนะเอาคำพยากรณ์ของอาจารย์ไปวางแผนชีวิตให้ได้กำไรให้ได้มากที่สุดด้วยและอาจารย์ก็ได้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการรับมือกับดาวพระมฤตยูที่ยกย้ายราศีเมื่อวันที่ 7 กรกฎาคมปี 65 และจะอยู่กับพวกเราแบบนี้ไป 7 ปีข้างหน้าและการรับมือกับดาวพระราหูที่ยกย้ายราศีเมื่อวันที่ 30 มีนาปี 65 และจะอยู่กับพวกเราแบบนี้ไปจนถึงตุลาปี 66 เลยหากท่านไหนนะอยากจะวางแผนดวงชะตาระยะยาวเนี่ยท่านสามารถเข้าไปกดรับชมรับฟังได้ทางลิงก์ที่อาจารย์จะทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เลยส่วนท่านไหนอยากจะมารับการพยากรณ์เป็นรายส่วนตัวกับอาจารย์ก็สามารถติดต่ออาจารย์มาทางลิงก์ที่อาจารย์ทิ้งไว้ได้เช่นเดียวกันเลยนะคะอาจารย์ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากเลยนะผิดพลาดพลั้งประการใดไปก็ให้อภัยซึ่งกันและกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ